ทุกคนมาดูอะไรทางนี้แล้วเข้า
มีอะไรเหรอพี่ฝน
นี่เขามีเสื้อผ้ามาใหม่คอลเลกชันอย่างสวยเลย
บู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 
ว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
เจ้าโบบอกว่าเขาให้โค้ดใหม่อะไรมาด้วยนั่นน่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงเอาไปใส่เลย
อ๋อดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าฟรีนะพวกเรา
บู
อ๋อโบให้ใส่อันนี้งั้นเหรอ
เจลลี่อะไรเนี่ย
อ๋ออะเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายอย่าเพิ่งกดสิ
อ้าวทำไมจะกดไม่ได้อะ
อะเดี๋ยวก่อนมีมาจริงๆด้วย
ของมาส่งแล้วนะ
ดีจังละดูเหมือนว่าน่าจะเป็นกล่องสีรุ้งด้วยนะเนี่ย
บูบูบู
บออยากรู้งั้นเหรอว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนเหมือนหมวกเลยอันเนี้ย
แต่ว่าหมวกอันนี้เล็กจังอ่ะ
น่าจะเอาไว้ให้ใส่กับเด็กน้อยนะพี่ฝน
หมวกของเบบีงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราเอาไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลดีไหมอ่ะ
ฝากเพื่อนๆในโรงเรียนอนุบาลงั้นเหรอ
ฝากน้องๆฝากน้องๆ
อ๋อโอเคงั้นเราก็ไปที่โรงเรียนอนุบาลกันเลยดีกว่า
วันนี้เราจะต้องไปที่สถานีรถไฟก่อนนะมีธุระสำคัญที่นั่นก่อนจะไปโรงเรียนอนุบาลอ่ะนะ
ธุระสำคัญอะไรกันนะพี่ฝน
โอ้พี่ฝนจะไปรับหลานน่ะ
อ๋อใช่แล้ววันนี้หลานของพี่ฝนกับคุณน้าเข้ามาเยี่ยมนี่นะ
ใช่ถูกต้องแล้วนึกขึ้นได้แล้วพี่ฝนคิดออกเกี่ยวกับชุดอันนี้แล้วล่ะ
คิดอะไรออกมาอีกอะพี่ฝน
เดี๋ยวอันนี้นะเป็นชุดมาใหม่ที่เป็นชุดเบบีพี่ฝนเก็บไว้ให้หลานของพี่ฝนดีกว่านะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
มาเร็วเข้ารีบไปสถานีรถไฟ
นั่นใครอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงจังเลยค่ะสบายดีหรือเปล่า
สบายดีค่ะนี่หนูท็อฟฟี่สวัสดีพี่เขาสิลูก
สวัสดีค่ะโอ้โห โตขึ้นมาตั้งเยอะน่ารักจังเลย
สบายดีนะจ๊ะ
สบายดีมากเลยค่ะวันนี้พวกเรามีของขวัญมาฝากน้องหลานๆด้วยนะคะ
ฮะของขวัญเอามาฝากหลานๆงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะมีทั้งหมวกมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งชุดมาใหม่ต้อนรับกันเลยค่ะ
ชุดน่ารักจังเลยนะจ๊ะ
โอ้น่ารักสุดยอดไปเลยว่าแต่คุณนะวันนี้มีธุระสำคัญมาหาหนูเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
แวะมาเที่ยวเฉยๆจ้ะเขาว่าที่นี่นะมีการปรับปรุงอะไรใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะมีของขวัญมาใหม่เพียบเลยมีเสื้อผ้าหลายร้านแล้วก็มีบ้านด้วยนะคะ
โอ้โหที่นี่กว้างจังเลยแถมของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกหนูจะพาเข้าไปในร้านไปซื้อของช้อปปิ้งกันแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวผมถือถุงให้นะครับ
พี่เอกปุ๊กปิ๊กโบจอดวันนี้พวกเรานะจะต้องเป็นไกด์นำทางคุณน้าของพี่ฝนนะ
ได้เลยร้านนี้เป็นร้านใหม่อยู่แล้วด้วยนี่นะ
ทางนี้เลยค่ะข้างในมีเสื้อผ้าอย่างเยอะ
รบกวนด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นของเล่นเดี๋ยวหนูซื้อให้น้องก็แล้วกันนะคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเนี่ย
วันนี้พวกเราจะมาซื้อของให้กับหลานแล้วก็น้องๆที่มาหาหนูนะคะ
อ๋อดีเลยนะครับนี่เลยครับมีของมาใหม่เยอะแยะเลยเชิญเลือกดูตามสบายเลยนะครับ
คือว่าตรงนี้มีของเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงเก็บไปหมดเลยก็แล้วกันนะคะ
โหชุดนี้ที่เราเปิดดูวันนั้นแต่เราใส่ไม่ได้
ใช่อย่างน่ารักเลย
แล้วก็มาทางนี้ด้วยพี่ฝน
คุณแม่คะหนูชอบชุดนั้นจังเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเลือกให้นะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอน
อ๋อนี่ไงมาทางนี้เร็วเข้ามีเปลสำหรับเบบีด้วยนะคะคุณนา
ดีจังเลยนะจ๊ะแบบนี้นะดูสิหลับปุ๋ยเลย
หลับปุ๋ยดีจังเลยเราจะได้ซื้อของได้ตามสบาย
บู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 
<laughs> นอนหลับพักผ่อนไปก่อนนะจ้าเบบีผู้น่ารัก
มีของเยอะแยะเลยนี่หมวกไหมพรมสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ฝน
วันนี้คุณน้าซื้อเยอะจังเลยนะคะไม่ทราบว่าจะกลับบ้านวันนี้เลยหรือเปล่า
ฉันไม่ได้กลับหรอกจ้าฉันจะแวะมาอยู่ที่นี่ประมาณ1 เดือนเลยนะ
อยู่ประมาณ1 เดือน แล้วมีบ้านอยู่หรือยังคะ
มีเช่าเอาไว้จ้าแต่ยังไม่ได้จัดตกแต่งอะไรทั้งนั้นเลยแหละ
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ดีเลยค่ะเดี๋ยวหลังจากที่พวกเราซื้อของช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วเราจะไปจัดตกแต่งบ้านให้ก็แล้วกันค่ะ
น่ารักจังเลยนะพวกเธอสองคนเนี่ย
พวกเราน่ารักอยู่แล้วโอ้โหวันนี้ของเต็มมือเลยพวกเรา
นี่แหละจ้ะบ้านที่คุณนาเช่าเอาไว้นะจ๊ะ
โอ้หลังใหญ่จังเลย
วันนี้จัดทั้งวันแน่เลยพี่ฝน
ไม่เป็นไรพี่ฝนสามารถอยู่แล้วก่อนอื่นนั้นนะถ้าจะจัดห้องจัดบ้านให้เหมาะกับเบบีเราก็จะต้องประดับตกแต่งเป็นสีอ่อนๆ
เหรอเริ่มจากห้องนอนก่อนเลยเหรอเนี่ย
นี่ไงเริ่มจากห้องนอนเป็นภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ลายสวยมากเลยนะจ๊ะเนี่ย
จัดให้เป็นพรมแบบนี้ออกแนวสว่างสว่างอบอุ่นแล้วก็เป็นสีเรนโบว์ด้วยดีกว่า
พี่ฝนพี่ฝน
ไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
เอาอุปกรณ์มาวางได้ยังเนี่ย
ยังไม่ได้หรอกนะเพราะฉันยังจัดวอลสเปซเปอร์ไม่เรียบร้อยเลย
บูบูบู
<laughs> บ่อย่าเพิ่งหิวไก่ทอด
รู้ได้ไงว่าโบหิวไก่ทอด
ก็บ่หิวแต่ไก่ทอดทุกที
บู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 
พี่ฝนครับจัดให้ห้องนี้มีสีรุ้งแล้วก็มี rainbow เยอะๆนะคะเบบีดูท่าทางเขาน่าจะชอบสี rainbow ครับ
ก้อนเมฆสีทอง
ก้อนเมฆสีทองไว้วางของได้แขวนของได้ด้วยนะ
ก้อนเมฆสีทองนี่เหมือนกับว่าซุนหงอคงเขานั่งอยู่ข้างบนใช่เปล่า
ฮะน่าจะใช่ละมั้ง
<laughs> แล้วนี่ปรับตรงนี้ให้เป็นสีอ่อนๆแบบนี้สวยดีนะ
แล้วก็มีโคมไฟประดับมีโต๊ะวางของเตียงนอนขยับเข้าไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ
อืม แบบนี้สวยเลยอะ
หลังจากนั้นนะเราก็นำของมาจัดประดับตกแต่งวางให้เรียบร้อย
พวกเธอนี่แต่งห้องกันเก่งจังเลยนะจ๊ะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะเราตกแต่งห้องกันทุกวันเหรอ
ฮะเราตกแต่งห้องทุกวันเลยเหรอ
ถูกต้องเพราะว่าพี่ฝนนะชอบจัดบ้านใหม่
โอเคพี่ฝนจัดทุกวันนั่นแหละครับ
เดี๋ยวก่อนนะของที่อยู่ในนี้โอ้โห คุณน้าขาขนมาหมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะจ้าเพราะว่าเบบีเนี่ยก็ต้องใช้ของและอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ
น่าจะจริงอ่ะนะงั้นเดี๋ยวพวกเราจัดให้ก็แล้วกันนะคะไม่ต้องเป็นห่วงรับรองว่าหยิบใช้สะดวกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะจ๊ะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับอาบน้ำแล้วก็อุปกรณ์ออกไปเดินเที่ยวข้างนอก
เราก็จะต้องไปจัดไว้ในโซนห้องน้ำหรือเปล่าพี่ฝน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนห้องนอนเราสามารถจัดตกแต่งให้เข้าที่เข้าทางได้แล้วก็ใช้ในห้องนี้ได้เลย
อ๋อจัดไว้ใกล้ๆเวลาใช้จะได้หยิบใช้ได้เลย
ถูกต้องนี่อันนี้เป็นเตียงสำหรับนั่งเล่นนั่งป้อนข้าวหรือเปล่า
หมายความว่าไงอ่ะพี่ฝน
นั่งเล่นไง
ก็เขาเอาไว้ให้เด็กๆนั่งตอนป้อนข้าวไง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นลูกโป่งลูกโป่งขวดนมลูกโป่งรถเข็น
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเด็กๆเด็กๆจะได้มองดูตอนกินข้าวหรือว่ากินนมไง
น่ารักจัง แล้วก็มีอันนี้ด้วยไหมพรมไว้ถากเสื้อผ้ามีหนังสือนิทาน
หนังสือนิทานเนี่ยนะ
ใช่ไว้อ่านตอนที่เขาจะนอนหลับไง
แบบนี้ก็ดีเลยสิเบบีจะได้หลับฝันดีอะพี่ฝน
ถูกต้องแหละเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านนิทานให้เบบีฟังบ่อยๆ
พี่ฝนเจ้าโบจะเดินไปห้องครัวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนโบ้ฉันขอจัดเสื้อผ้าวางแขวนไว้พับให้เรียบร้อยก่อนนะ
บูบู
โบ้จะไปไหนโบ้มานี่ก่อน
เจ้าโบนี่นะเดี๋ยวค่อยไปจัดห้องครัวแล้วให้พี่ฝนทำกับข้าวให้กินก็ได้นี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะมีคุณพึ่งเรืองแสงด้วยนี่นะ
ไหนพึ่งเรืองแสงอะพี่ฝน
นั่นไงคุณพึ่งเรืองแสงไว้ให้เขาดูตอนกลางคืนได้จะได้ไม่เหงา
ต่อไปก็มาจัดตู้เสื้อผ้า
ใช่ตู้เสื้อผ้าตรงนี้มีที่แขวนเยอะชะมัดเลย
โอ้โหนี่ไงหมวกไหมพรมพี่เอกชอบหมวกสีเขียวอ่ะ
พี่ฝนชอบหมวกสีชมพู
หมวกสีเขียวกบอ่ะ
หมวกสีชมพูมีไหมอ่ะ
มีเหรอเห็นแต่หมวกสีฟ้านะ
อ๋อหมวกสีฟ้าก็น่ารักมีชุดคุณกระต่ายด้วย
หรือว่าชุดนี้เขาจัดเป็นกบเป็นกระต่ายมาให้นี่ไงเห็นเปล่า
ฮะเออใช่จริงด้วยแฮะอย่างน่ารักเลยนะเนี่ย
มีชุดอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนจัดเข้าตู้เรียบร้อยแล้ว
มานี่เลยโบอย่าวิ่งซนไปมา
คุณน้าคะคือว่าตอนนี้เราจัดห้องเรียบร้อยจัดเสื้อผ้าเข้าที่แล้วล่ะค่ะ
โอ้โหขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราสามารถจัดการให้ได้อยู่แล้ว
ว่าแต่ว่าหิวกันหรือยังเนี่ยจ๊ะฮะ
หิ หิวเหมือนกันค่ะ
พี่ฝนงั้นเราก็ไปจัดห้องครัวเลยดีเปล่า
โอ้จัดห้องครัวงั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าเราจัดห้องครัวแล้วเราจะได้ทำกับข้าวต่อได้เลยไง
โอ้ก็ดีเหมือนกันอยากจะบอกว่าคุณน้าของพี่ฝนนะทำไก่ทอดอร่อยสุดยอดไปเลยล่ะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวน้าทอดไก่ให้ทุกคนกินเองนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
แม่ค่ะหนูชอบห้องนี้จังเลยสวยๆค่ะ